อันนี้ Ford สองจุดศูนย์ bi turbo ครับ เปลี่ยนถ่ายทำอะไรบ้างพี่โบ
ก็มี flushing เครื่องยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายกรองโซล่า
โอ้เยอะ ก็ครบเลย เอ๊ะคันนี้ยังอยู่ในประกันอยู่นี่
ครับ เขาถึงรอบเขาแล้วฮะ
อ๋อถึงรอบเขา
ครับ
มาเข้านี่นะไม่เข้าศูนย์เนาะ
ครับ
Ford คันนี้กี่หมื่นกิโล
เก้าหมื่นกว่าโลครับ
เก้าหมื่นกว่าโลนะครับ ก็ flushing นะครับ ใช้ Liqui Moly เก้าหมื่นกิโลนี้ก็ ยังไม่หมดประกันมั้ง
แต่แก
Ford Ranger bi Turbo นะครับ ระยะ เก้าหมื่น โลกำลัง flushing ดูความนิ่งของเครื่องก่อนครับ บันทึกเสียงเครื่องไว้ครับเผื่อ ท่านใดอยากจะเอาไปเปรียบเทียบ กับรถของตัวเองและดูความสั่นของตัวเครื่องเผื่อท่านใดอยากจะไปเปรียบเทียบ กับรถยนต์ของตัวเองครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่ปู
กรองโซล่าครับของ Next Gen
กองโซล่าของ Ford Next Gen ประมาณปีไหนนะพี่ปู
อ่าตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดขึ้น
ประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบสอง เหรอจะใช้ตัวนี้กองโซล่านี่โหใหญ่โตขนาดนี้เลยมันมาพร้อมเสื้อ
ครับ มันเป็นกองเหล็กทั้งลูกแล้วมาทั้งตัวเลย
พูดง่ายๆยกลูก
ครับยกลูกเลย
นะครับยกลูก กองโซล่านี่ควรจะเปลี่ยนประมาณกี่กิโล
คือถ้าถ้าถามว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันข้อกำหนดเนี่ยบางทีมันก็แตกต่างกันนะ
อืม
อย่างถ้าเป็นไปได้ก็สักสามหมื่นสี่หมื่นโลเปลี่ยนเถอะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะว่าอันเนี้ยเขาใช้ไปประมาณกี่หมื่นโล
เพราะว่า ครับ
เดี๋ยวขอกองเก่าเอาเลื่อยไปผ่าหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> อ่าตอนนี้สิบนาทีผ่านไปนะครับ flushing เสร็จเรียบร้อยตอนนี้พี่ปูทำอะไรครับ
เดี๋ยวถอดไส้กรองหน่อยครับ
อ๋อเปลี่ยนถอดไส้กรองนะครับ ผมก็ถ่ายพยายามไม่ให้เห็นทะเบียนนะครับคันนี้นี่ยังอยู่ในประกันนะครับ แต่ว่าเขาก็ มาจัดการนอกศูนย์ด้วยสลับสลับกัน มาดูช่วงล่างของ Ford Bi Turbo นะครับ Ranger เฟืองท้ายนี่ ทำแบบว่า เอาน็อตถอดได้นะครับเนี่ยนะถอดได้ดูเฟืองท้ายได้แบบนี้ผมชอบนะแต่ต้องดูซีลตรงนี้ดีๆ นะครับอย่างเงี้ย service ได้ดูพวก บายสี นะครับดอกดอกจอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดือยหมูอะไรเงี้ย ดูเห็นได้ง่ายนะครับ จุดเด่นของ Ford นะครับ สายระบายไอครับต่อจากเฟืองท้ายนี่ครับ ถ้าเป็นของ Toyota เนี่ยมันจะสั้นๆอยู่ประมาณนี้ ประมาณข้อนิ้วก้อยเนี่ยนะครับ แล้วเวลาน้ำท่วมตรงนี้แล้วเดือยมันมีปัญหาเนี่ยนะครับพวกวันเววาลของมันเนี่ย มันมีปัญหาเนี่ยน้ำมันจะเข้าตรงนี้ได้แต่ของ Ford นี่เขาต่อให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับเป็นเส้น ไปทิ้งไว้ตรงนู้นเวลาน้ำมันท่วมเฟืองเนี่ยครับมันจะได้ไม่เข้าเฟืองท้าย อันนี้ลูกค้ามาทำกับพี่ปูผมก็เลยถือว่าซอกแซกดูไปด้วยในตัวนะครับอันนี้ถังน้ำมันนะครับ แนะนำถ้าจะลุยออฟโรดกันจริงๆนะครับ หากาดมากันดีกว่าเพราะมันไม่มีกาดพลาสตรงพลาสติกหรืออะไรกัน เอากาดมากันอีกชั้นหนึ่งนะครับกันทะลุครับหินมันทะลุได้ทุกสิ่ง อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไส้กรอง น้ำมันเครื่องแล้วก็กรองดีเซล แล้วก็จะมีการเปลี่ยน flushing เกียร์พี่ปู flushing เกียร์เปลี่ยนกรองไหม ไม่เปลี่ยน
ไม่อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฉย
เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฉย
เดี๋ยวรอที่ว่าเปิดอ่างทีเดียวอีกรอบนึงครับ
อ๋อ ครับน้ำมันเกียร์อย่างนี้กี่ลิตรครับ
น้ำมันเกียร์ถ้าถ้าเปลี่ยนเฉพาะเปลี่ยนเนี่ยไม่เกินสิบลิตร
อ๋อครับครับครับ อันนี้เขาก็จะเปลี่ยนลักษณะแบบเปลี่ยนเล็กนะครับเปลี่ยนเล็กประมาณหกลิตรไม่เปิดกรอง อ่าคันนี้ก็แต่งมาพอสมควรนะอันนี้อันนี้กาดแต่งมาใช่ไหมแต่ง
ใช่ครับ
กาดแต่ง ถ้ามองจากด้านใต้นะครับจะเห็นออยน้ำมันเกียร์อยู่นี่ครับ ออยน้ำมันเกียร์ก็กระปุกเงินเงินเนี่ยนะครับอันนี้อยู่ข้างๆเกียร์ออยน้ำมันเกียร์ถ้าออยน้ำมันเครื่องก็อยู่ตำแหน่งไหนวะ
นี่ครับจะอยู่ติดกับไส้กรองเลย
อ๋อครับผม
ครับ ขอต้องมองด้านนี้
อ่าอันนี้ออยออยน้ำมันเกียร์อันนี้ออยน้ำมันเครื่องนะครับ
ออยเกียร์
รอบนี้เขาใช้ประมาณกี่กิโลครับพี่ปู พอรู้ไหม
ไม่ไม่เกินหมื่นอยู่แล้วครับ
ไม่เกินหมื่นก็ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกมานะครับ อ่าถ้าเปลี่ยน ที่นี่ก็จะได้เห็นชัดๆเลยนะครับเนี่ยว่าเปลี่ยนถ่ายจริงนะครับลูกค้าก็นั่งรอกันที่ใน ห้องได้นะครับเห็นน้ำมันเครื่องออกกันมาจะๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปกัน แบบเห็นๆน่ะ ถามว่าดีตรงไหนก็ดีต่อใจครับได้เห็นไงครับ <laughs> บางคนบางคนไม่ได้เห็นกลับบ้านออกมาวิ่งไปสองร้อยโลดำอีกแล้ว เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเรามันก็ยังมีตกค้างอยู่ รูถ่าย Ford นี่ส่วนตัวผมว่าใช้ได้นะครับ ของตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยมันมาเป็นรูเกือบรูสุดท้ายเลยแอ่งสุดท้ายเลยนะครับ เนี่ยรูถ่ายมันออกมาต่ำมาก มันทำให้เอาน้ำมันเครื่องเนี่ยไหลลงมารวมตรงนี้ส่วนโตโยต้าเนี่ยมันจะเป็นแบนๆมันอาจจะค้างอยู่ที่ตัวฝาครอบ ไอ้นี้มันไล่ลงมาเลยเนี่ยถ้าไอ้นี้ออกแบบดีนะอย่างเงี้ยไล่ลงมา เนี่ยแล้วมันก็ไหลหยดออกมาตรงนี้นะครับ ก็แทบแทบจะหมดเลยอะครับ เพราะว่าด้วยตัวรูปลักษณ์อ่าง ไล่ตอนมาที่มุมสุดท้ายที่ปลายแหลมเลยนะครับ
ตัวไถ่ได้เลย
อ่ะไม่มีรูถ่ายเหรอ
ครับ ไม่มีเลย
แล้วถ่ายแล้วถ่ายทำยังไงครับ
ต้องดูดอกเหมือน บี เอ็มมาบอก
อ๋อ อ๋ออ่าอ่าอ่า
ครับ มีตำแหน่งเดียว
ครับผมเอาดูดออก
ฮะ
หรือไม่ก็ต้องเปิดไอ้นี่
ครับ ใช่ครับ
เปิดไอ้นี่
ถ้าเปิดออกไอ้นี่มันจะคือมันเยอะมันต้องเปลี่ยนประตูประเกนฝาเนี่ย
ต้อง อ่าครับผม
ถ้าเข้าที่ศูนย์ศูนย์จะทำลักษณะอย่างนี้
เหรอ อ๋อถ้าศูนย์ศูนย์เปิดนี่เลย
ครับ
ก็ต้องเสียปลั๊กเกนใหม่
ใช่ครับก็ต้องเสียประเกน
ครับผม
ค่าลงค่าแรงแล้วก็ ทิ้งรถไว้นาน
อืม ครับผม
พูดกันอย่างนี้ดีกว่า
อ่า อ่าองค์นี้เราก็ใช้วิธีการดูดเอานะครับ
ครับ
อืม อันนี้ก็ต้องลงคาถาก่อนนะครับผม พุทธังแคล้วคลาดเนี่ยธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดนะ เดินทางไกลก็ต้องเล่นคาถาด้วยนะครับ แม้น้ำมันเครื่องจะดีนะฮะ ผมเองก็ชอบดูนะครับ ขั้นตอนวิธีการต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็มา service รถตัวเองด้วย ถ้ารถช่องข้างๆมีก็ดูไปด้วยในตัว นะครับ ว่ามันทำยังไงอะไร ก็ดูยังใสอยู่นะ
โอ้เข้มแล้ว
เหรอ
ครับ
อันนี้สภาพสี่หมื่นที่ปูบอกสี่หมื่นนี่ ได้เวลาเปลี่ยนแล้วเหรอ
ครับ
เฟืองท้ายนี่จริงๆแล้วตัวเลขมันเท่าไหร่กันแน่
สี่ไม่สี่หมื่นห้าหมื่นโลนี่เหรอครับอยู่ประมาณเนี่ยบก
ครับผม
ครับ
อันนี้ไม่มีน้ำเข้าแต่ว่าก็คือพูดง่ายๆ
ไม่มีครับ
เสียดสีลดแรงเสียดสีไอ
ครับ
การหมุนไปก็สี่หมื่นโลแล้วที่ปูมองปุ๊บก็ว่าว่าว่ามันเข้มละ
ใช่ครับ
แต่ผมมองว่าเอออยู่ยังใสอยู่เลย <laughs> ก็กระบวนการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนี่ยนะครับ ถ้าดูแลอย่างใกล้ชิดได้ รถยนต์ก็จะอยู่กับเรานานนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณตีโจทย์ยังไงครับห้าปีขายทิ้งหรือ กะกะขายห้าปีทิ้งอ่าซื้อใหม่แต่บังเอิญ เศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่ได้เปลี่ยนรถแล้วก็ ต้องใช้ยาว เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูแลตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยนะครับ ดูแลดีก็เก็บได้ยาวอยู่นะ พวกของเหลว ลดความร้อน ลดแรงเสียดสี เหล็กกับเหล็ก อันนี้เราใช้น้ำมันเฟืองท้ายลิควิดโมลี่นะครับ เบอร์อะไรครับพี่ปู
แอล เอส ครับ เจ็ดสิบห้าเก้าสิบ
เจ็ดสิบห้าเก้าสิบ รถผมก็มา ดูแลขั้นตอนสุดท้ายก่อนไปมองโก
เนี่ยของมันมันจะใสเนี่ยบก
อ๋อ
เมื่อกี้มันเข้มอ่ะ
เวลาผมมาเอารถตัวเองมา service นะครับ แล้วก็มีรถข้างๆมา ผมก็ลวดถ่ายคลิปไปด้วยในตัวนะครับ การดูแลรถยนต์นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ของเหลวก่อน เพราะของเหลวมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการลดแรงเสียดสีเสียดสีนะครับ ของเหล็กกันเหล็ก มีอะไรบ้างนะครับ ในห้องเครื่องมีน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง ต่อมาก็น้ำมันเกียร์ ต่อมาก็น้ำมันเฟืองท้าย ถ้าเป็นสี่คูณสี่ก็จะมีเฟืองหน้าด้วย แล้วก็มีเกียร์ transfer พวกนี้นี่มีอายุการใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย ถ้าเรายิ่งดันดอยเยอะๆ ใช้แรงบิดเยอะๆ แรงเค้น แรงเสียดสี หรือแรงตะบี้ตะบันเนี่ย พูดง่ายๆภาษาบ้านๆ มันก็มีสูงอีก อันนี้ก็ต้องดูแล ต่อมานะครับ ส่วนหลักๆแล้วนี่ก็คือส่วนใหญ่น้ำมันเครื่องนะครับหมื่นโลนี่วงการเขาว่าอย่าเกินเลย เอาหมื่นโล อย่าลืมนะครับว่ารถติดเนี่ยคุณก็เกินหมื่นโลอยู่แล้ว รถติดไมล์ออกมาหมื่นโล แต่ช่วงที่รถติดเนี่ยมันอาจจะเครื่องมันก็ทำงานอยู่นะครับ ชั่วโมงการทำงานมันก็อาจจะมากขึ้นนะครับ จริงๆมีบางท่านเขาก็เสนอด้วยนะว่าเออแล้วก็ชั่วโมงการทำงานด้วยให้ของเครื่องยนต์นะฮะอันนี้ก็เป็น Ford bi Turbo นะครับ สองจุดศูนย์ จริงๆแล้ว Ford นี่มันยังมีจุดอ่อนด้วยนะครับ จุดอ่อนของมันเนี่ยถ้าคุณเก็บได้เนี่ยมันก็ดีนะครับ เช่นความร้อนนะฮะ อย่างอันนี้จุดอ่อนของมันก็คือสายพานจุ่มน้ำมันก็แน่นอนครับเขาก็ต้องมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ก็ต้องมีการ flushing แล้วก็ flushing มันก็จะไปล้างไอ้พวกเศษอะไรต่างๆนี่ออกหมด แล้วก็สายพานก็ต้องมีการเปลี่ยนตามระยะหรือก่อนระยะนะครับ อาจจะใช้คำว่าก่อนระยะด้วยนะครับ บางคนบอกซื้อ Ford มาเพื่อจะมาดูแล มันก็อย่างว่านะครับรถทุกอย่างนะครับ มันก็มีจุดดีจุดด้อย ถ้าชอบ ถ้าคุณชอบ คุณใช้มันแล้วคุณดูแลเหนือมาตรฐานได้อีกนะครับ นิดหน่อยก็ถือว่า การขับรถก็จะมีความสุขครับ จริงๆแล้วมันจะมีเก็บเรื่องวาล์วน้ำอีกนะครับ ที่เขาไปเล่นๆกันก็อาจจะมีการทำวาล์วน้ำองศาประมาณ แปดสิบสอง เท่ารีโวมาใช้งานกัน ก็คนก็ทำไปเยอะละ วันนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ Liqui Moly นะครับ Top Tech สี่พันสองร้อย เบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ แล้วก็สารเคลือบของ Ceratec เปลี่ยนกรองโซล่าของ Next Gen กรองโซล่าเนี่ยครับ หรือกรองดีเซลเนี่ยของ Ford Next Gen ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ มีกาดกันให้หนึ่งอันนะครับ มีกาดเหล็กตรงนี้กันให้ แล้วก็ต้องเปลี่ยนกรองตรงนี้ลงมานะครับ อยู่ตำแหน่งใต้ท้องเครื่อง แต่ผมว่างงๆมากนะครับ Next Gen Next Gen กับ All New All New เนี่ย อันอันนั้นอันนั้น Next Gen อันนี้ All New อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า วิธีการเปลี่ยนก็อยู่ประมาณนี้ สภาพกองกี่กิโลนะครับพี่โป ดีเซลเนี่ย
อ่าอันนี้ไม่เกินห้าหมื่นนะ
ไม่เกินห้าหมื่น
ครับ
เดี๋ยวผมขอกลับบ้านนะ
ครับได้ครับ
ไปเอาใบเลื่อยเหล็กตัด ดู ทำคลิป คนดูเป็นล้านรวยเละเลย การการถอดก็ต้องเอา เอากาดออกก่อน ที่ตัวครอบแล้วก็
อ่าต้องมาอยู่ข้างนี้ว่าจะได้ไปเห็นปลั๊กออก
ข้างนี้ดิพี่
อ๋อ เป็นปลั๊ก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จับไว้
ว้ากอง กองรอบแรกเจ้าของรถบอกศูนย์บังคับเปลี่ยนตอน สองหมื่น โล
ครับ
ตอนนี้วิ่งมา เก้าหมื่น โลแสดงว่ากองนี้ เจ็ดหมื่น โลอ่ะเดี๋ยวไปผ่าดูครับ อยากเห็น อ่ะระหว่างที่พี่ปูกำลังถอด กองโซล่านะครับมาดู เพลานะครับเพลากลางอย่างที่พี่ปูเคยบอกนะครับ ถ้าเป็นเพลากลางเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีรูอัดจาระบีไม่เหมือนโตโยต้าที่โตโยต้าจะมีรูอัดจาระบีแต่อันนี้ของ Ford จะไม่มีนะครับถ้าพูดตรงๆก็คือถึงระยะยกชิ้นอย่างเดียว นะครับถึงระยะก็ยกชิ้นนี้เลย นะครับซื้อใหม่แต่อู่คง คงทำได้นะครับในการ maintenance แต่อันนี้ก็ยกชิ้นเลยถ้าเป็นศูนย์นี่ยกชิ้นอย่างเดียวใช่ไหมพี่บัวยกชิ้น ถ้าศูนย์ยกชิ้นอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
เขาจะไม่มีการมาอัด
แต่มันมันอาจจะถอดเป็นท่อนไงมาก่อนต้องตียอยออกแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะชุดนี้
ครับ
แล้วค่อยกลับมาประกบยอยติดไว้ใหม่
อันนี้ข้างในก็คือจาระบีแต่มันไม่มีรูไม่มีรูอัดนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เอา กองโซล่ากองดีเซลตัวใหม่ใส่เข้าไปครับ ลูกหนึ่งก็ราคาก็พองามๆนะครับเท่าไหร่สองพันกว่า
สองพันกว่าบาท
ก็พอๆกับไอ้นาวาร่า
ครับ
นะครับทางนิสสันก็ราคาสูงอยู่นะครับสำหรับ กรอง ดูวิธีการนะครับ ปลดกรองอากาศนะครับ ต้องถอดลูกยางตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า
มันล้างกันอยู่ครับ
มันเหมือนมันยันไว้
อ๋อให้เพื่อให้ตัวตรงนี้หน่อย ดึงปลดเซ็นเซอร์ตัวนี้หนึ่งนะจะง่าย
ดึงตรงนี้ออกด้วยนะครับ
ตรงอ่าแล้วก็
ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกเซนเซอร์
มันจะเป็นตัวล็อก
อ่าหมุดตรงนี้อีกนะครับ
อืม
แล้วก็ใส่กรองออกมา เบา เป่าเสร็จเรียบร้อยก็ใส่นะครับ คือถ้าถอดไอ้สาย เซ็นเซอร์พวกนี้ออกไปเนี่ยนะครับ
มันมันจะง่ายและปลอดภัย
อ่ามันจะง่ายไม่งั้นมือมันก็จะทำงานแบบง้างๆเนี่ยกดเข็มขัดรัดนี้ก่อน
ปลอดภัยด้วย
นะครับ แล้วก็เวลาใส่ก็เสียบเข้าไปข้างหลัง ไม่ต้องสไลด์
ไม่ต้องสไลด์
เสียบเข้าไปนะครับมันจะมีช่องเสียบ
เนี่ย
เสร็จแล้วก็กิ๊บล็อกสองตัว
อ่าครับ
ปึ๊กอ่าอย่างนี้เรียบร้อย ใส่ไขควงขัน เซ็นเซอร์ปั๊บตรงนี้ไอ้ตรงนี้เสียบเข้าไป
อันนี้เป็นบัตเจ็ต เป็นน็อตบัตเจ็ตนะครับ
อืม
เราต้องมีก๊อกแก๊กเล็กอ่ะทำงานสะดวก
ไหนๆก็ถ่ายมาถึงช่วงนี้นะครับ ใครที่ขับ Ford หรือตระกูลพวกน้ำที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ต้องระวังนะขับรถลุยน้ำลุยน้ำเนี่ยนะครับ น้ำมันช้อนเข้าตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ มันเข้ามานี่เลยนะครับ เต็มเต็มเลยนะครับ มันไม่เหมือนรีโวรีโวมันจะเป็น งวงไปข้างหลังเนี่ยเป็นช่องประมาณสองฟุตนะอันเนี้ยเนี่ยถ้าลุยมาตรงนี้เข้านี่งานงอกเลย อ่ะก็เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ แล้วก็เติมเซราเทคครับ นะครับ เราขอดูวิธีการถอดกิ๊บอย่างนี้นะครับ
มันจะมีร่องล็อกอยู่ด้านข้างแล้วก็ นี่ง้างมันล็อกตรงนี้ครับ
ง้างลงอ๋อ เอามือได้เลยเนาะ อ่า
ใช่ครับ อ่า
ปึ๊บ แล้วก็ ถอดออกมา
ยกออก ครับ
อ่า
แต่มันจะมีร่องอยู่นะครับเนี่ยดูหัวสอนดีๆครับ
อ่า
ดีๆครับ
บาต่อบาเข้าไป
ใช่ครับมันจะไม่ใช่โอลิงกลมๆแล้วครับมันจะเป็นโอลิงแบบมีปีก
เสียบ ปึ๊บ อืม มันก็เลยดูยังคอนได้ใช่ไหม
แล้วก็ คอนได้แต่มันไม่เป็นไรครับ
อ่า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 
บีเอ็ม
มัน
Benz ก็อย่างนี้ครับ
มันคอนได้ มันไม่เหมือนพวกกิ๊บล็อกพวกนี้
อันนั้นมันเป็นยุคเก่าอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ New Generation
<laughs> ไอ้ผมเคยเห็นมันล่นลงมานะ
ร่นลงมาก็แสดงว่าใส่ไม่เข้าล็อก
<laughs> อ่าใส่ ปกติถ้าเป็นรีโวของผมนี่จะแยกน้ำมันเอานะครับ อันนี้ ใช้วิธีการเปิดกุญแจ on อืม
ติดเครื่องพี่ off off
เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการติดเครื่องครับ นี่เราต้องไล่ลม ถ้าเป็นโตโยต้าก็ใช้วิธีการแยก อันนี้มันเป็น
On ติดเครื่องครับ ไม่เป็นไรพี่ on ติดเครื่องพี่ มันพอมันเป็นไฟฟ้ามันก็มีวิธีไล่ลมที่มันไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง Ford นี่เป็นเป็นเป็นปั๊มไฟฟ้าเงี้ยเราก็ต้องหาวิธี
เขาเขาเขาเรียกกรรมวิธีอะไรถ้าเป็นรีโวเราแยก อันนี้คือการไล่ลม
ใช่ครับ แต่นี่คือกองมันอยู่ข้างล่างไงครับ
อ่า
เราก็ต้องหาวิธีไล่ลมข้างบน
อย่างนี้เขาเรียกระบบอะไรครับ
ก็เป็นปั๊มไฟฟ้าไงครับ
ปั๊มติ๊กไฟฟ้า
ใช่ครับผม
ก็วิธีการไล่ลมของ Ford ก็ประมาณนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปดูของ Toyota นะครับเวลาเราเปลี่ยนกรองเนี่ยเราก็แบบดั้งเดิมนะครับใช้วิธีการแยกนะครับเนี่ยแยกน้ำมันตรงเนี้ยเนี่ยถ้ามันแข็งนี่ก็แสดงว่า น้ำมันเต็มระบบ ผมก็ได้เห็นกรรมวิธีนะครับก็ดีใจนะครับที่ได้ดูนู่นดูนี่ดูนั่น
ไฟมีไหมครับพี่
อันนี้เขาก็
อะไรนะไฟไฟมี
ไม่มีไม่มี
เกี่ยวกับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับกรองดีเซลเรียบร้อยต่อมาก็จะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์อีกครั้งนะครับหลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ห้า ดับเบิลยู สามสิบ แล้วก็เซอราเทคเข้าไปว่าเสียงเครื่องเป็นยังไงครับ ต่อมาจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับรุ่นนี้จะมีก้านวัดน้ำมันเกียร์เอาพี่ปูรุ่นนี้เปลี่ยนตรงก้านวัดสูบได้เลย
ใช่ครับ
แล้วเปลี่ยนถ่ายน็อตข้างล่างเหมือนรีโวไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีมันเป็นอ่างพลาสติกครับ
อ๋อครับครับถ้าเปรียบเทียบกับรีโวไม่มีนะครับอันนี้ก็
นอกจากเปิดอ่างฝัดฝัดเกียร์เปิดอ่างไปกองเกียร์เปลี่ยนอะไรอย่างนั้นครับ
อ๋อไม่มีรูไม่มีรูเช็คล้น
ครับ
อันนี้ต้องเป๊ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกินต้องดูดออกถ้าขาดก็ต้องใส่สวนเข้าไปที่
ใช่ครับ
อืมเข้าใจละที่ไอตัวก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ระบบของ Ford มีก้านวัดถ้าเป็นของ Revo นะครับก้านวัดน้ำมันเกียร์นี้ไม่มีนะครับ เวลาจะเปลี่ยนถ่ายก็ต้องถอดน็อตออกมาตรงนี้เปลี่ยนถ่ายมาแล้วก็จะมีรูเช็คล้น นะครับเวลาเติมก็เติมเติมที่ด้านใต้นี้จะไม่มีเติม ในตัวก้านวัดถ้าเป็นของ Ford มี อ่ามาดูน้ำมันเกียร์นะครับสภาพ สี่หมื่น กิโล
ก็ยังโอเคอยู่ยังไม่ค่อยดำเท่าไหร่ อ๋อแต่เขาเปลี่ยนทุกสองหมื่นโล
อ๋อครับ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  เจ้าของรถคันนี้ก็เปลี่ยนทุก สองหมื่น กิโลนะครับเราจะใช้กี่ลิตรครับเปลี่ยนถ่ายสูตรนี้
ไม่เกินหกลิตรนะฮะ
ไม่เกินหกลิตรนะครับ ถ้า flushing
หกคอร์ส
ถ้า flushing เต็มระบบกี่ลิตรครับ
ประมาณนักสิบกว่าคอร์ส
อ่า
ครับ
ไม่ใช่สิบ สิบกว่า
สิบลิตรอ่ะสิบลิตรอ่ะมีว่าสิบลิตร
อ่าครับผมครับครับ อ่าน้ำมันเกียร์เจ้าของรถใช้ เบอร์ของศูนย์นะครับนี่ของศูนย์
น้ำด้วยฮะ
อ่า อันนี้มีอะไรเนี่ยเม็ดเม็ดอะไร
น้ำ
น้ำครับ
มีน้ำเหรอ
ครับ
น้ำแล้วอย่างนี้เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไรพี่ปุ๊
ไม่มีครับสูบ
ไม่มีครับกองดักไว้อยู่ครับ
อ๋อมันอ๋อกองไว้ดักอยู่
ใช่
แล้วถ้าเทียบกับรีโวรีโวมีตัวดักไหม
มีเหมือนกันนะ
อ่า แล้วเศษผงเศษอะไรก็มีนี่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับก็เศษมันตรง
นิดหน่อยต้องมีอยู่แล้วที่ตูดมันนะ
อ่า อ่ะโอเคเดี๋ยวไปผ่าเล่นดู ก็มาถึงกระบวนการผ่านะครับ ผ่ากอง Ford Ranger Next Gen สองจุดศูนย์ bi Turbo เจ้าของบอกว่าเติมแต่ Shell V-Power ตลอด ระยะการใช้งาน เจ็ดหมื่น กิโลครับ เดี๋ยวลองผ่าดูครับว่าข้างในจะเป็นอย่างไรครับ ใช้เลื่อยเหล็กผ่าวงรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแบะดูครับ ก็ผ่า มาเรียบร้อยนะครับไส้กรอง ทุลักทุเลพอสมควรครับ ระยะ เจ็ดหมื่น กิโล เจ้าของบอก เติม V-Power ตลอดนะครับ ก็สภาพอย่างที่เห็นนี้ครับระยะ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ ที่ทำคลิปนี้ไม่ใช่แล้วท่านก็พิจารณาเอาเองนะครับว่า ท่านจะเปลี่ยน ไส้กรองท่านที่ระยะเท่าไหร่ ถ้า เจ็ดหมื่น โลแล้วท่านรู้สึกว่า มันมากไปท่านลองลดระยะลงมา เหลือ ห้าหมื่น โล แล้วท่านก็ลองผ่าอีกรอบหนึ่ง แล้วเปรียบเทียบดูนะครับ ผ้านี้ค่อนข้างหนาพอสมควรเลยนะครับ หนาม หนามาก ดำอยู่ข้างนอกนะครับ ข้างในนี่ยังเป็นสีทองอยู่ นะครับ ก็ทำคลิปให้ท่านดู เล่นๆนะครับ ผ้ากอง Ford Next Gen ระยะ เจ็ดหมื่น กิโลครับ